So you're just thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we are just young, dumb and bold, but we still got to give our young, dumb, young, young, dumb and bold, young, dumb, young, young, dumb and bold, young, dumb, young, young, dumb and bold, young, dumb, bold high school kid. Da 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 da. Yeah, da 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 oh oh. Yeah, da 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 oh oh. Young dumb bold high.
ครับ ข้อที่ 38 นะครับนักเรียน Surprisingly, Tim and Jane, his girlfriend, have never seen one another since they graduate. ข้อนี้หลักการนะครับ เรามาดูกันว่าเขาเรียงประโยคยังไง ก่อนอื่นนะครับนักเรียนเรามาหากริยาแท้ก่อนไหมไล่มาครับตัวไหนคือกริยาแท้ครับ ยังไม่เจอกริยาอะไรใช่ไหมกริยาแท้ดูง่ายครับ1นะครับนักเรียนจะต้องเป็นช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง ing นะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับนักเรียน ส่วนถ้ากริยาตัวใดที่ไปอยู่หลังประโยคที่มันมี question word นะครับหรือ conjunction ใดๆนะครับถือว่าเป็นส่วนขยายไม่ต้องหามันนะครับไม่ต้องหามันนะครับอาจจะมี where มี which มี that มีอะไรอย่างนี้นะครับนักเรียนไม่ต้องไปหามันนะครับให้ข้ามเลยเพราะนั่นคือส่วนขยายของประธานนะครับในข้อนี้นะครับไม่มีครับนักเรียนดังนั้นหากริยาได้เลย นั่นคือ have never seen จุดนี้ครับนักเรียน have never seen ประธานบวก has have ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 เห็นไหมครับ ดังนั้นข้อนี้สมบูรณ์แบบนะครับเป็น present perfect นั่นเองนะครับลองคลิกดูถ้าสมมุติว่าผิดมันต้องหมุนเห็นไหมฮะมันถูกแล้วนะครับ มันถูกแล้วนะครับ ต่อมาครับนักเรียน จุดที่ 1 ครับ นักเรียนสังเกตคำว่า surprising นะครับ ปกติเนี่ย surprise เนี่ยเป็นกริยา 3 ความหมาย ซึ่งให้ความหมายว่าทำให้ประหลาดใจนะครับ ตัวอย่างเช่น That man surprised me นะครับ โอ้ผู้ชายคนนั้นนะทำให้ฉันประหลาดใจนะครับ I was surprised นะครับ เติม ed เหมือน passive นะครับ จะแปลว่ารู้สึกตกประหลาดใจนะครับ แล้วก็ You are surprising นะครับ เธอนี่น่าประหลาดใจจริงๆ เห็นไหมฮะ ถ้าให้เป็นลักษณะ is are บวก ing มันจะแปลว่าน่าประหลาดใจนะครับนักเรียน อันนี้นะครับเธอ surprising เนี่ยครับนะครับน่าประหลาดใจอยู่แล้วเติม ly เข้าไปเพื่อให้เป็น adverb นะครับ ดังนั้นการที่เราเอา adverb ขึ้นต้นประโยคเนี่ยถูกแล้ว แล้วใส่คอมมาเพื่อจะรู้ว่ามันขยายทั้งประโยคเหตุการณ์นี้นะครับสองจุดนี้จึงเป็นจุดที่ถูกต้องแล้วนะครับ ดังนั้น 2 จุดนี้คือจุดที่ผิดนะครับ เป็น error นะครับ จุดไหนล่ะ เรามาดูกันนะครับ จุดแรกครับนักเรียนตรงนี้ since they graduate นักเรียนครับ present Perfect time clause ของมันมักขึ้นด้วย since แปลว่าตั้งแต่นะครับเพื่อบ่งบอกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ since they graduate นะครับตั้งแต่พวกเขาจบการศึกษา สังเกต graduate นะครับเป็นช่องที่ 2 แน่นอนครับ time clause นะครับของ present perfect ประธานบวกช่อง 2 แน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับเห็นไหมฮะถูกครับดังนั้นข้อที่ผิดคือ ทำไมถึงผิดนะมันผิดอย่างนี้ครับนักเรียนคำว่า one another นะแปลว่าซึ่งกันและกันก็จริงแต่เขาใช้เป็นกลุ่ม เขาใช้เป็นกลุ่มนะครับ เขาจะไม่ใช้เป็นบุคคลสองคนนะครับข้อนี้นะครับเขาหลอกเรามาคือจริงๆมันเป็นแค่ Tim and Jane นะครับส่วน his girlfriend เนี่ยบ่งบอกว่าเจนเป็นใครสังเกตคอมมาขยายเห็นไหมครับนี่ครับแสดงว่าข้อความนี้ขยายเจนนะครับเจนเป็นแฟนของทิมนั่นเองนะครับรวมแล้วก็คือ2คนถ้าจะถูกต้องใช้ each other each other มาดูทริคซีนะครับนี่ครับนักเรียน other แปลว่าอื่นๆ one another แปลว่าอีกหนึ่งone โทษที another แปลว่าอีกหนึ่งนะครับ one another แปลว่าซึ่งกันและกันจะใช้เป็นกลุ่ม each other ซึ่งกันและกันใช้เป็นคู่ one แล้วก็ the other อันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เหลือนะครับนะเป็นคู่ครับนักเรียนนะครับอันหนึ่งและอีกอันหนึ่งที่เหลืออันนี้คือความหมายของคำว่า another นะครับข้อต่อไปครับนักเรียนข้อที่39 Be careful นะครับนี่ไง please be carefully while driving on this mountain road because it is steep and slippery นักเรียนสังเกตนะครับข้อนี้นะครับดูง่ายมากนะครับเรามาดูกันก่อนว่าข้อนี้เป็นลักษณะประโยคขอร้องนักเรียน please ขึ้นขอร้องดังนั้นมันจะไม่มีประธานชัดเจนนะครับมันจะเป็น please แล้วก็อาจจะเป็นกริยาเป็นส่วนต่างๆของประโยคมาได้นะครับคราวนี้เรามาดูทีละจุดแล้วกันเนาะคำว่า on this mountain road นะครับ on this mountain road เป็น preposition บอกสถานที่ใช่ไหมครับ on this mountain road ถนนภูเขาถนนบนภูเขา mountains เติม s นะครับถูกอยู่แล้วนะครับเพราะแปลว่าถนนบนภูเขานะครับคราวนี้มาต่อนะครับ while driving ขณะที่ขับรถขณะที่ขับรถบนถนนบนภูเขานะครับข้อนี้ why ความจริงแล้วมันน่าจะมาจากคำว่า while you were driving on the mountain road on the mountains road นะครับขณะที่คุณขับรถอยู่บนถนนบนภูเขานะครับดังนั้นข้อนี้เป็นการลดรูปนะครับนักเรียนตัดประธานตัด were ออกนะครับจึงไม่มีจุดที่ต้องบอกว่าผิดนะครับ เรามาดูข้อนี้นะครับนักเรียน be verb to be ต้องตามด้วยอะไรครับนักเรียน adjective ตัวใช้ adjective ไหม ไม่ใช่ครับ มันเติม ly เข้าไปเป็น adverb นะครับ ดังนั้นคิดว่าตัวนี้ เห็นไหมครับ มันมีแต่ be careful ครับ เพราะมันเป็น adjective แต่นี้ be carefully นะครับ please be careful ถึงจะถูกนะครับ ส่วนนี้ครับ steep and slippery นะครับ slippery แปลว่าลื่นไถล steep แปลว่าสูงชันนะครับ because it is steep and slippery นะครับ ถัดไปครับนักเรียน ข้อที่ 40 The number of effective teachers are teaching in universities which are situated in Bangkok. ข้อนี้นะครับนักเรียน จุดที่ผิดนะครับนักเรียน จุดที่ผิดนะครับเรามาดูกันนะครับเรามาดูที่ความหมายก่อนนะครับนักเรียนมาดูที่ความหมายก่อนนะครับว่าเราจะให้ความหมายว่าอย่างไรนะครับ เพราะว่าจุดนี้นะครับมันต้องวิเคราะห์ทีละขั้นตอน ขั้นตอนแรกครับนักเรียนเรามาดูกันนะครับ the number of นะครับนักเรียนครูขอชี้แนะคำว่า number of ก่อน the number of เนี่ยเป็นจำนวนนั้นนะครับ แต่ถ้า a number of แปลว่าจำนวนมากนะครับจำนวนมากนะครับ effective teacher นะครับ effective teacher ก็คือครูที่มีประสิทธิภาพนะครับ are teaching in university กำลังสอนในมหาวิทยาลัยนักเรียนครับเรามาดูกันก่อนว่าประโยคตัวนี้ประธานอยู่ตัวไหนกันแน่นะครับ ถ้าสมมุติว่าประธานหมายถึง the number of แน่นอนครับ มันต้องเป็น is ครับมันถึงจะถูกนะครับ มันต้องเป็น is ครับมันถึงจะถูกนะครับครูจำนวนนั้นที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยในกรุงเทพนะครับ ถ้าเจาะจงเช่นนั้นนะครับ นักเรียนคงไม่ได้หมายถึงครูจำนวนมาก ดังนั้นข้อนี้มันต้องหมายถึงครูจำนวนมากนะครับ หมายถึงครูจำนวนมากนะครับ เมื่อหมายถึงครูจำนวนมากนะครับ นักเรียนใช้ are เนี่ยมันถูกอยู่แล้ว are teaching นะครับ are teaching เห็นไหมครับ in university นะครับ which are situated in Bangkok ซึ่งข้อนี้เป็น passive นะครับ แน่นอนครับ มหาลัยเนี่ยมันตั้งเองไม่ได้นะครับ มันต้องถูกตั้งอยู่ในกรุงเทพ ดังนั้นข้อนี้จึงถูกแล้วนะครับ แล้วข้อนี้ผิดยังไง เรามาดูกันนะครับแน่นอนครับคำว่า number of หรือ a number of หรือ the number of นักเรียน มันต้องตามด้วยพหูพจน์อยู่แล้วนะครับ มันต้องตามด้วยพหูพจน์อยู่แล้ว ส่วน effective นะครับ เป็น adjective ลงท้ายด้วย tive ถูกต้องครับ ไม่มีอะไรผิดนะครับ เติม s นะครับเพื่อให้สอดคล้องกับคำว่า are teaching นะครับ ที่ผิดคือผิดตรงนี้ครับ เพราะ the number of หมายถึงครูจำนวนนั้นต้องใช้ is ซึ่งชี้เฉพาะเจาะจงนะครับ แต่ในที่นี้ประโยคนี้เขาหมายถึงครูจำนวนมาก ไม่ใช่จำนวนนั้นนะครับ ครูจำนวนมาก ดังนั้นข้อนี้ต้องเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็น a number of effective teachers are teaching in the university which are my gosh ข้อที่ 41 ครับ So much river lakes is this area are polluted because of those factories นั่นเลยครับ เรามาดูกันนะครับ เรามาหากริยาก่อนไหมนะครับ ไล่ดู So much river lakes in the Red Sea ไม่เจอกริยาใช่ไหมครับ ไม่เจอกริยาเลยเจอแล้วครับนี่ครับ are polluted นี่เลยครับ are polluted verb to be ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 เป็น passive ถูกไหมถูกทำให้เป็นมลภาวะนะครับ เรามาดูกันว่าใช้ are ได้ไหมนะครับ ใช้ are ได้ไหม เรามาดูกันครับ ประธานคือ river and lakes เห็นไหมครับ river and lakes เติม s ด้วย แสดงว่าใช้ are ถูกต้องครับ อุ๊ย แต่มีจุดสังเกตนะครับนักเรียน river แปลว่าแม่น้ำ lake เติม s นับได้ไหม นับได้ ทำไมใช้ much อ่ะ อันน่าจริง ๆ ด้วยนะครับ มันใช้ much ไม่ได้ครับ ต้องเป็น many so many river and lakes นะครับ ต้องเป็น many นะครับ polluted นะครับ ถูกทำให้เป็นมลภาวะ because of นะครับ ใช้ because of ถูกต้อง เพราะข้างหลังมันตามด้วยกลุ่มคำ ไม่ได้ตามด้วยประโยค because of those factories นะครับ เหตุเพราะโรงงานเหล่านั้นนะครับ ดังนั้นข้อแรกนะครับเนี่ยใช้ much นะครับแหมหลอกเราได้เนาะหลอกเราได้ There is a lot of new modern restaurants neatly located opposite the oldest train station นะครับข้อนี้ครับนักเรียนเรามาวิเคราะห์กันนะครับ ก่อนอื่นหากริยาแท้ก่อนไหมกริยาแท้ของประโยคนี้คือ อันไหนครับ อันนี้ใช่ไหมใช่ใช่ไหมใช่ไหมนักเรียนสังเกตคำว่า restaurant ครับ restaurant ครับ ถ้าตัวนี้เป็นประธานแสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นกริยาของ restaurant เอาแล้วข้างหน้าล่ะ มี is อีกตัวนะครับ ใช่ครับนักเรียนเรามาไล่ดูนะครับ ข้อนี้สังเกตนะครับคำว่า restaurant เนี่ยเป็นส่วนขยายของ is ดังนั้นนะครับตรงนี้จึงไม่สามารถเป็นกริยาแท้ได้นะครับ แต่เป็นกริยาของส่วนขยายนะครับกริยาแท้คือตรงนี้ครับนักเรียน there is there is แปลว่ามี there is a lot of new modern restaurant อ้าวแล้วตัวไหนคือนามล่ะคำนามหลักล่ะ นี่ครับ restaurant อุ้ย restaurant มันเติม s อ่ะทำไมเดโอ้ นี่ไงเจอแล้ว Restaurant เติม s ใช้ there is ไม่ได้ครับนักเรียนต้องเป็น there are นะครับ ส่วน a lot of new modern นะครับ เป็นการเรียง adjective นะครับ new อายุมาก่อนนะครับ อายุมาก่อนนะครับ new ใหม่ แล้วค่อยเป็นลักษณะนะครับ new ใหม่นะครับ new modern นะครับ แล้วก็ส่วน neatly เนี่ยนักเรียนเป็น adverb นะครับ ตัวนี้สังเกตก็คือเป็น passive นะครับนักเรียนเพราะว่าเขาลดรูปจาก relative clause กลายเป็น past participle ก็คือตัดคำว่า which were locate ซึ่งถูกตั้งนะครับ ถูกตั้งนะครับ ตัดเหลือแค่ locate คำเดียว แล้วก็คำว่า neatly นะครับนักเรียนเมื่อเป็น passive นะครับ adverb of manner ไม่สามารถอยู่ข้างหลังได้ครับ เพราะว่ากรรมมันยาว เขาก็เลยย้ายมาไว้ข้างหน้านะครับ neatly locate opposite นะครับ เป็นการขยาย locate นะครับว่า ตั้งอย่างลงตัวอย่างประณีตนะครับ opposite the oldest train station ตรงข้ามกับสถานีรถไฟที่เก่าแก่ที่สุด the oldest ถูกต้องครับ เพราะ ขั้นสุดของ adjective ใช้เยอะนะครับ ถูกต้องครับข้อนี้นะครับ ถัดไปครับ 43นักเรียน Lola along with her younger sister making an appointment with dentist to have her teeth checked นะครับนักเรียน ข้อนี้น่าสนใจนะครับ ก่อนอื่นนะครับนักเรียนเรามาหากริยาแท้ก่อนไหมนะครับ ไล่ดูครับ ไม่เจอกริยาช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง ing เลย นี่ไงเจอแล้วช่อง ing นะครับ แสดงว่านี่คือกริยาของมันนะครับ เพราะอันอื่นหลัง to หลัง to เลิกคิดได้เลยว่าเป็นกริยาแท้นะครับ เป็นกริยาไม่แท้แน่นอนเป็น infinite verb นะมาส่วนขยายนะครับ มาดูกัน making an appointment นะ เอ๊ะทำไมเติม ing จู่ๆมาเป็น ing เนี่ย เป็นกริยาแล้วมาเติม ing ไม่มี was were ไม่มี is am are แสดงว่าเป็น relative clause ที่ลดรูปหรือเปล่า เรามาดูกันนะ แต่มันไม่มีกริยาแท้นี่ แสดงว่าตัวนี้ไม่ใช่ relative clause นักเรียน ไม่ใช่ relative clause นะครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับเรียน Laura along with เนี่ยมันก็เหมือน as well as นะครับ เช่นเดียวกันกับ เป็นคำจำแนกนะครับ ไม่ได้รวมกันนะครับต่างคนต่างทำ Laura along with her younger sister Laura นะครับ เช่นเดียวกันกับน้องสาวของหล่อน นะครับ แสดงว่าคนละครับ ดูตัวนี้เป็นหลักครับนักเรียน ลอร่า แสดงว่าประธานคือลอร่าคนเดียว make สอดคล้องไหมครับ จู่ๆมา ing มันไม่ได้นะครับนักเรียน ถ้าจะเป็นต้องเป็น makes makes หรือ made ไปเลยนะครับmake หรือ made ไปเลยนะครับ ดังนั้นมาเป็น making ใช้ไม่ได้นะครับ ผิดตรงนี้แน่นอน นะครับ ส่วน along with her นะครับ เหมือนกับคำว่า as well as แปลว่าเช่นเดียวกันกับนะครับ เป็นคำจำแนกนะครับ ส่วนข้อนี้นะครับเช่นเดียวกันกับน้องสาวของหล่อนนะครับทำการนัดนะครับทำการนัดกับหมอ with a dentist นะครับ กับหมอ to เพื่อที่จะ to ตามด้วยช่องหนึ่งแปลว่าเพื่อที่จะ to have her teeth checked นี่ครับนักเรียน have something done เอาสิ่งนี้ไปให้คนอื่นทำ เพราะการตรวจฟันไม่สามารถตรวจเองได้ต้องเอาให้หมอตรวจก็เป็น have her teeth checked นะครับนี่ครับนักเรียน someone help someone do something. Tom has me wash the dish. Tom ให้ฉันล้างจาน Someone get someone to do something. Tom gets me to wash the dishes. Tom ให้ฉันล้างจานเห็นไหมฮะถ้าเป็น get จะเป็น to wash นะครับ โอ้โอ้โอ้ถัดมาครับนักเรียน Someone have something done. Tom has his hair cut. ทอมตัดผมคือให้ช่างตัดไม่ใช่เราตัดนะครับนักเรียนนะฮะ Some has something done นะครับ Someone gets something to be done. Tom gets his hair to be cut. Tom ตัดผมหมายความว่าเอาผมให้คนอื่นตัดไม่ใช่ตัดเองนะครับ If we had made decision to make friend with Tim at the party, we would know him better. ข้อนี้เป็น if clause ครับนักเรียนขอถามหน่อยสูตรไหนครับ if ประธานบวก had แน่นอนครับสูตร3สูตร3ประธานบวก had ตามเกียร์ช่องที่3ใช่ไหมครับ decision นะครับถ้าพวกเราตัดสินใจที่จะนะครับที่จะทำความรู้จักกับทีมที่งานปาร์ตี้วันนั้นอ้าวแล้ว clause อ่ะประธานโอเห็นไหมครับประธานบวก would ต้องเป็น have ช่อง3นะครับ him better better ดีถูกแล้วนะครับรู้จักเขามากขึ้นนะครับ better แปลว่ามากขึ้นนะครับนี่ครับนักเรียนนะฮะ type if clause นะครับถ้าเป็น type ที่3นะครับ if ประธานบวก had เกียร์ช่อง3ประ clause ประธานบวก would บวก have ช่อง3นะครับใช้เงื่อนไขที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตจะแปลว่าถ้าเพียงแต่มีความหมายเท่ากับ if only นะครับข้อที่45นะครับนักเรียนมาต่อเลยนะครับข้อที่45นักเรียนนะครับกริยาแท้ของประโยคนี้นะหาไม่ยากเลยนะครับเพราะว่า to เนี่ยไม่ใช่กริยาแท้อยู่แล้วนะครับนี่ครับนักเรียน is going to be destroyed เป็น passive ซะด้วย going to แปลว่าจะมีความหมายเท่ากับ will นะครับใช้สำหรับการวางแผนจะทำ going to be destroyed นะครับถูกทำลายนะครับถูกทำลายเอ๊ะ is แสดงว่าประธานต้องเป็นเอกพจน์ this โอ้บอกเอกพจน์อยู่แล้ว hotel เห็นไหม hotel hotel นะครับหนึ่งหลังนะครับสอดคล้องครับไม่ใช่จุดผิดนะครับส่วน in order นะครับจริงๆมันคือ in order to นักเรียนแต่เขาใช้ for มาคั่นเพื่อบอกว่าใครเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์กำตรงกำรองนั่นเองนะครับ in order for government เพื่อให้รัฐบาล to build a dam สร้างเขื่อนดังนั้นนะครับจุด2จุดนี้ ไม่ใช่ปัญหาครับนะครับ แต่จุดนี้ครับมีปัญหานะครับ นักเรียนจำไว้เลยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ hyphen นะครับ แล้วใช้นะครับอย่างเช่น five star เนี่ย มันไม่ใช่จำนวนนับครับ star กำลังทำหน้าที่เป็น adjective ไม่จำเป็นต้องเติม s นะครับ ใช้ hyphen แล้วไม่จำเป็นต้องเติม s เติม ed ได้ครับ เติม ing ได้นะครับ แต่เติม s ไม่ได้ครับ เพราะไม่ใช่จำนวนนับนะครับ
So you're just thinking of me, just like I.
เอาละครับ